ขนมจีนน้ำยาใต้ทำด้วยปลาทูน่าต่างแดนค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องป้าทัยjapanค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมจีนน้ำยาปักษ์ใต้ต่างแดนไม่มีขนมจีนไทยแต่ใช้เส้นโซเม็งของญี่ปุ่นแทนกันได้ดีมากเลยค่ะ เส้นโซเม็งของญี่ปุ่นจะเหนียวนุ่มอร่อยมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทัยด้วยนะคะ เราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบมีไม่มากค่ะ มีปลาทูน่ากระป๋องละ70กรัมค่ะ9กระป๋องค่ะนำน้ำมันออกแล้วเหลือเนื้อประมาณ600กรัมค่ะ หางกะทิ300 ml ค่ะ ใบมะกรูดฉีกตามชอบค่ะ กะปิ20กรัมค่ะ พริกแกงเผ็ดใต้60กรัมค่ะ หัวกะทิ200 ml ค่ะ และเส้นโซเม็ง1แพ็คค่ะ1แพ็คจะมี6มัดนะคะ เส้นโซเม็งก็จะมีหลายราคานะคะเพื่อนๆตั้งแต่70บาทถึง90บาทค่ะ มีของยี่ห้อนี้อร่อยสุดและใกล้ขนมจีนไทยมากที่สุดค่ะเพื่อนๆ เส้นจะมีลักษณะเล็กๆแบบนี้ค่ะ ปลาทูน่าก็แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ9กระป๋องก็200กว่าบาทค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ แกะปลาทูน่าใส่กระชอนกรองเอาแต่เนื้อนะคะ เอาช้อนกดๆเพื่อแยกน้ำมันออกค่ะ จากนั้นเอาปลาทูน่าไปตำให้ละเอียดค่ะ จากนั้นนำปลาออกแล้วเอาพริกแกงกับกะปิลงไปตำต่อค่ะเพื่อนๆ นำกะทิใส่หม้อ2ทัพพีแล้วเอาพริกแกงลงไปผัดให้หอมเลยค่ะเพื่อนๆ ค่อยๆเติมหางกะทิลงไปผัดนะคะ ถ้าปล่อยให้พริกแกงแห้งเกินพริกแกงจะไหม้ง่ายค่ะ หางกะทิเราก็นำไปล้างครกก่อนแล้วเอามาเติมนะคะ พอพริกแกงหอมแล้วเราก็ใส่เนื้อปลาลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้เนื้อปลากระจายนะคะ พอผัดข้าวกันดีแล้วใส่หางกะทิที่เหลือลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่หัวกะทิที่เหลือลงไปค่ะ ถ้าน้ำยาข้นมากเกินก็สามารถเติมน้ำได้อีกนะคะเพื่อนๆ อย่าให้ข้นหรือว่าเหลวมากเกินไปนะคะ ลองชิมรสดูก่อนค่ะ เติมน้ำปลาค่ะ น้ำปลารวมแล้วก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลปี๊บปลายช้อนชาค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เกลือเกือบครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำแกงกระเด็นแรงมากค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ จากนั้นใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ การปรุงรสไม่สามารถปรุงตายตัวเหมือนกันได้นะคะเพื่อนๆ ขึ้นอยู่กับพริกแกงที่เพื่อนๆใช้ด้วยค่ะ จากนั้นเราไปต้มเส้นเลยค่ะ เอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟให้เดือดแล้วใส่เส้นลงไปต้ม2นาทีนะคะ ใส่เส้นแล้วอย่าลืมคนให้เส้นกระจายนะคะเพื่อนๆ ไม่งั้นเส้นจะติดกันค่ะ จากนั้นเทใส่กระชอนแล้วไปล้างน้ำเย็นค่ะ เปิดน้ำก๊อกใส่ลงมาเลยนะคะ ล้างให้เมือกที่ติดข้าวเขาออกให้หมดนะคะเพื่อนๆ จับเส้นขนมจีนพันเป็นก้อนๆตามชอบเลยค่ะเพื่อนๆ แต่จะพันจับให้เหมือนขนมจีนไทยก็ยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าเส้นเขาสั้นค่ะ ส่วนมากก็พันเป็นก้อนๆประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆก็ทำตามชอบเลยนะคะ ขนมจีนใต้ก็ต้องมีผักเยอะๆนะคะเพื่อนๆ นี่คือผักที่ป้าไทยปลูกเองค่ะ มีมะระ ผักบุ้ง มะเขือเปราะ มะเขือตอแหล ถั่วพลู ส่วนถั่วงอกกับกะหล่ำปลีซื้อมาค่ะ เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ